สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูล่างกันอีกสูตร สูตรที่สองที่มันเข้านะคะ เข้าตัวกลับด้วยจ้ะ สามสอง เน้นตัวเน้นด้วย <laughs> ห้าหนึ่ง มาตัวนี้กลับจอย เน้นเป็นตัวเดียว สามสองกลับด้วย มาดูกันต่อค่ะ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ใช้สูตรเก่า สูตรเก่า สูตรเก่านี่แหละ สูตรเก่าถ้าเรากลับก็ถูก คิดว่ามันถูก เพราะว่าเรากลับอยู่แล้ว เราจะใช้ สองล่างนะคะ จับคู่กัน วันที่หนึ่งทับ สองทับหก แปด เราจะ ย้อนดูสองงวดเนาะ ลมดีแท้บัดให้ลม ศูนย์เก้าเจ็ด แปดหกสาม ล่างไปที่สองหนึ่ง เราจะใช้ แสน พันหน่วยล่าง บวกห้าคงที่ แสนบวกหมื่น ก็คือศูนย์ บวกเจ็ดบวกหนึ่งบวกห้า เท่ากับ สาม สี่ ห้า ศูนย์บวกเก้า เท่ากับเก้าบวกสองได้หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง จับคู่กันก็คือสามเก้า สามหนึ่ง สี่เก้า สี่หนึ่ง ห้าเก้า ห้าหนึ่ง เลขเข้าตรงที่ห้าหนึ่ง ต่อมาเลขที่ออกก็คือ เจ็ด สามศูนย์ ปากกานี่ไม่รู้เป็นอย่าง เขียน เขียนไม่ค่อยถนัดเลย สองศูนย์เก้า ล่างไปที่ห้าหนึ่ง แสนหนึ่งครั้งพันหนึ่งครั้งหน่วยล่างบวกห้าคงที่ แสนบวกหมื่น ก็คือเจ็ด บวกศูนย์ บวกหนึ่ง บวกห้า เจ็ด บวกสาม ห้าบวกเจ็ดห้าบวกหนึ่งเป็นหกหกบวกเจ็ดเป็นสิบสามเอาแต่สาม สี่ห้า สองบวกสามเจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ บวกสองเท่ากับสอง มาตัวกลับเลยนะคะสามศูนย์สามสอง สี่ศูนย์สี่สอง ห้าศูนย์ ห้าสองแล้วเน้นไปที่สามสองตัวเดียวอยู่แล้วเนาะ เน้นไปที่สามสองตัวเดียว ออกตัวกลับก็ถือว่าถูกอยู่ <laughs> ถือว่าได้อยู่ ขีดมันตรงๆมานี่เลย เลขที่ออกก็คือ แปด แปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เจ็ด เจ็ดเจ็ดเก้าล่างไปที่สองสาม จะมันจะมาตรงหรือมากลับไม่รู้ เหมือนเดิม บวกห้าคงที่ แปดบวกศูนย์ แปดบวกเจ็ดบวกสามบวกห้า แปดละเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามได้สามเหมือนเดิมสามสี่ห้า แปดบวกศูนย์เท่ากับแปด แปดบวกห้าเท่ากับสาม เอา แปดบวกสองเท่ากับศูนย์ เออแปดบวกห้าได้จังได จับคู่ก็คือสาม แปด สาม ศูนย์ สี่แปด สี่ศูนย์ ห้าแปด ห้าศูนย์ เน้นไปที่สองหาง สี่แปดไม่ไม่หวังกับมันหรอก ตัดออกไปเลย เหลือห้าชุด ห้าชุดนี้เน้นไปตัวนี้ ใครชอบก็จัดไป ไม่ชอบก็ผ่าน เอาห้าแปดนี่แหละ สามมันออกมาแล้ว สามมันออกมาแล้ว เราเอาห้าแปด อาจจะข้าม ไปตัวเดียว ห้าแปด ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่าน แต่งวดที่แล้วมันเป็นตัวกลับ เน้นไปที่สามสอง สี่สอง ออกสองสามจอย ออกสองสามไปจอยกลับ ดูงวดนี้มันจะมาตัวไหน สามสี่ห้า สี่ตัดไปแล้ว สามสี่ห้า ไม่แน่นะคะ ห้าศูนย์ สี่ศูนย์ห้า สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ เพราะสี่มันก็มาอยู่ดิ สี่ศูนย์มันมารอออกแล้วมันมาออกสามสอง ไม่แน่ สี่ศูนย์ กันไว้ห้าศูนย์ ห้าตัว ห้าคู่ ห้าคู่ชุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปที่ห้าแปดหรือห้าศูนย์ แต่เลข เลขในนี้มีห้าศูนย์ เลขปฏิทินออกเข้าตรงๆเลยดิ ปฏิทินข้ามงวดเข้า เข้าตรงๆเลย ไม่ตรงหรอก เข้าเก้าเจ็ด มันไม่ตรง เข้าเก้าเจ็ด ก็เจ็ดเก้า เลขมาที่เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด เออ ปฏิทินนี้เข้าตรงๆเลย ตีไม่จะเอาลงให้อยู่ <laughs> จะเอาลงนำคลิป คลิปช็อตให้อยู่ มันเข้าที่เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเลยตรงๆเลย งวดที่ผ่านมานะคะ บนดิ บนดิ แต่บางทีก็มาอีก อีก อีก อีกเล่มหนึ่งมันจะมา อีกเล่มหนึ่งมันจะมาที่ล่าง แต่นี่มันมาบนเลย มันไปตรงกับ ห้าศูนย์ ไม่แน่มันจะมาล่าง ห้าศูนย์ ห้าเก้า ห้าแปด สามศูนย์ เนี่ยมันสองหางนี้ที่มันตรงกัน ห้าศูนย์ ห้าสาม จะมาห้าศูนย์ไหม นี่นี่มันตรงกับล่างเลยนี่ ตรงกับล่างเลย บนยังไม่รู้ งวด งวด งวดที่จะมาเนี่ย มันข้ามงวด เข้า เข้ามาตลอดอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเขียนให้ จะเขียนให้ จะเขียนไว้ให้ มันมี ห้าศูนย์ สามศูนย์ นี่ มันมีที่ห้าศูนย์กับสามศูนย์นี่ กดไฟเขียวให้มันเลย สองหาง มันมาบนสองงวดเลยดิ บนศูนย์เก้าแล้วก็ เจ็ดเก้างวดนี้มันมาชนที่ล่างด้วย ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ หาเลขที่ใช่ให้ <laughs> มันมาชนเลขล่างนี่งวดนี้งวดก่อนมันไปชนบนอยู่ มันไม่ชนล่างเลย ก็เลยไม่เอาลง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน เลขลาวก็ไม่เข้าจอย คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า